สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับพูดคุยปรึกษากันได้ทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับ เราก็ยังมีนะครับอีกหลายๆช่องทางนะครับ นั่นก็คือนะครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับแล้วก็ Facebook นะครับซึ่งนะครับ เราก็จะมีนะครับแอดมินนะครับ รอตอบคำถามพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยนะครับคุณได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับ สนใจทักไปต่อรองราคากันได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับเพื่อน สำหรับท่านใดที่นะครับไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไกลแล้วก็แอปมือถือไม่มีก็ใช้บริการเก็บปลายทางนะครับรอรับวัตถุมงคลหน้าบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากมีดแล้วเราก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดรุ่นนะครับวชิราวุธนะครับ ครับออกปีหกหนึ่งนะครับมีวาระพิเศษนะครับหายากนะครับ รุ่นนี้นี่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยเลยนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็จะ มาพร้อมใบฝอยเดิมๆนะครับ ที่พิเศษนะครับก็คือหมายเลขสิบสองนะครับ ถือว่าเป็นหมายเลขนะครับวันเกิดของหลวงพ่อเลยนะครับหลวงพ่อพัฒน์นี่ท่านเกิดวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับดังนั้นนี่วัตถุมงคลที่เกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับเช่นหมายเลขสิบสองเนี่ยถือว่าเป็นเลขดีเลยนะครับวัตถุมงคล นะครับชิ้นนั้นจะมีราคาสูงเลยนะครับใบจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกานะครับ ใบ สองจุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมประมาณห้านิ้วเป็นด้ามตัดด้วยนะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากนะครับซึ่งก็จะมีโค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดจะนี่นะครับก็จะต่ออยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นะครับส่วนหมายเลขก็จะตอกเป็นลายตอกแบบนี้นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ เหล็กน้ำพีนะครับสวยงามมากนะครับเล่มนี้นะครับ ลายของมีดนะครับก็จะเป็นนะครับลายน่องสิงนะครับ นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นลายน่องสิงเนี่ยอยู่ในมีดห้านิ้วขึ้นไป ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะครับมีดขนาด สองจุดห้า นิ้วที่เป็นลายน่องสิงนะครับ ก็มีรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งความพิเศษของเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับ เป็นรองแค่นะครับเหล็กไหลเท่านั้นก่อนที่จะนะครับเอาขึ้นมาทำเป็นเทพศาสตราวุธเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ นะครับต้องทำพิธีบวงสรวงนะครับถึงจะได้มานะครับเพราะว่านะครับจะมีเทวดาคุ้มครองอยู่นะครับทุกบ่อนะครับเหล็กน้ำพีเนื้อดีก็นะครับต้องเหล็ก เหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งมีบ่ออยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็มีอาถรรพ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่จะไปเอามาทำอะไรได้ง่ายๆนะครับต้องนะครับมีบวงสรวงด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับปลุกเสกยาวนานนะครับมวลสารแน่นๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับพบเจอยากมากนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเก็บกันหมดนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นของดีของหายากเลยนะครับ นะครับก็ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับนะครับ มีดเสาห้าปีหกสิบนะครับซึ่งเป็นนะครับเลิกเสาห้าตัวผู้นะครับ มีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองนะครับอีกหนึ่งตำนานนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับที่มวลสารนะครับตรงตามตำรามากที่สุดนะครับ ใบนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับเป็นมีดปากกานะครับ ยาวรวมประมาณห้านิ้วนะครับ ต่อโค้ดนะครับพัดลายเซ็นนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้ก็เป็นโค้ดประจำปี หกสิบ นั่นเองนะครับ ต่อโค้ดสอห้าชัดเจนนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้แทนเสาห้านั่นเองนะครับ ด้ามและฝักนะครับทำจากไม้สลานะครับหลังเก่าของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเพื่อนนะครับนะครับเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับมีดเสาห้าปี หกสิบ นะครับซึ่งถือว่าเป็นมีดที่นะครับค่อนข้างที่จะนะครับมวลสารเนี่ยนะครับตรงตำรามากที่สุดนะครับพิธีปลุกเสกก็เข้มขลังด้วยนะครับ จำนวนการสร้างก็น้อยด้วยนะครับปัจจุบันก็เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม นะครับมากเลยนะครับอ ของไม่มีให้นะครับดังนั้นแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ก็เก็บมากกว่าหนึ่งเล่มนะครับดังนั้นนี่ของหมุนเวียนในสนามจึงน้อยมากส่วนใหญ่แล้วเก็บแล้วก็จะไม่ค่อยปล่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจำนวนการสร้างนะครับก็จะมีนะครับขนาดสามนิ้วนะครับเป็นไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมนะครับ สร้างเพียงห้าสิบเล่มเท่านั้น สองจุดห้า นิ้วนะครับไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้นะครับสร้างหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สร้างนะครับหนึ่งร้อยเล่มนะครับแล้วก็จะมีนะครับหนึ่งนิ้วด้ามงาฝักงานะครับสร้างพิเศษนะครับเพียงเก้าเล่มนะครับซึ่งเคยผ่านมือผมแล้วหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมนะครับสร้างเพียงเก้าเล่มนะครับ แล้วก็มีขนาดห้านิ้วนะครับไม้ประดู่ศาลาหลังเก่านะครับเจ็ดสิบห้าเล่มนะครับ แล้วก็ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมนะครับห้าสิบเล่มนะครับ แล้วก็มีขนาดเก้านิ้วนะครับไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมยี่สิบเล่มนะครับ แล้วก็มีนะครับขนาดเก้านิ้วนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสี่เล่มนะครับแล้วก็นะครับห้านิ้วนะครับไม้กุฏิหลวงพ่อเดิมพิเศษนะครับเป็นมีดครูนะครับ ทั้งหมดก็คือเก้าเล่มนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับวัตถุมงคลที่ปลุกเสกนะครับเสาห้านะครับตามโบราณกาลนะถือว่าเป็นวันแรงนะครับเป็นวันแข็งที่สุดนั่นเองนะครับ ในตำราโหราศาสตร์นะครับของไทยนะครับ ที่เกจิอาจารย์นิยมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลนะครับแล้วก็นะครับมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับวัตถุมงคลรุ่นเสาห้าเนี่ยจะ มีพุทธคุณด้านคงกระพันแคล้วคลาดนะครับมากกว่าปกตินะครับถือว่าเป็นธงชัยนะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับถือว่าเป็นวันแข็งวันเข้มขลังนะครับวัตถุมงคลเสาห้าปีหกสิบนะครับ มวลสารก็ถือว่าครบมากนะครับตามตำราเป๊ะๆนะครับ นี่เลยนะครับ มีดเสาห้านะครับปีหกสิบนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ พิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับสร้างเมื่อปีหกสามนะครับขนาดห้านิ้วนะครับยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับเพื่อนนะครับตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามแล้วก็เข้มขลังมากนะครับ แล้วก็นะครับเล่มนี้นะครับหมายเลขสามสิบนะครับจำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับแล้วก็พอศาลาชัดเจนนะครับด้านและฝักเนี่ยนะครับทำจากไม้ประดู่แดงนะครับซึ่งเป็นไม้บันไดหอฉันหลังเก่านะครับ ซึ่งนะครับมีอายุมากกว่าหกสิบปีเลยนะครับเพื่อนนะครับ มวลสารที่หลอมในใบมีดนะครับ อาทินะครับน็อตตะปูสังวานอนศาลาหลังเก่านะครับแท่งชนวนหลอมจากเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่คุณป๋องสุพรรณเนี่ยนะครับนำมาถวายนะครับ ที่คุณป๋องเนี่ยเคยสร้างเหรียญรุ่นต่างๆให้หลายๆเกจินะครับเอามานะครับเป็นมวลสารใบมีดนะครับซึ่งนะครับ รวมถึงนะครับบล็อกต่างๆที่ทำลายไว้แล้วนะครับก็เอามาหลอมเป็นใบมีดนะครับดังนั้นนะครับ ใบมีดเนี่ยจึงเป็นมวลสาร ล้วนๆเลยนะครับไม่ผสมใดอื่นเลยนะครับหลอมออกมาได้แผ่นโลหะที่แข็งแกร่งนะครับกระแสโลหะสวยงามมากนะครับ วันที่นะครับวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับก็คือหกมิถุนาหกสามนะครับเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับหรือนะครับจันทคราสนะครับถือว่าเป็นวันแรงนะครับวัตถุมงคลที่ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับก็จะมีพุทธคุณนะครับทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดมหาอุดนะครับป้องกันภูตผีปีศาจนะครับอิทธิคุณของพระราหูนั้นนะครับเรียกว่าครอบจักรวาลนะครับเด่นในเรื่องของมหาอุดคงกระพันนะครับผู้ครอบครองย่อมไม่มีวันตายโหงคุ้มครองนะครับให้พ้นจากอัคคีภัยนะครับโจรภัยนะครับฟ้าผ่านะครับคุ้มครองให้พ้นจากนะครับอำนาจภูตผีนะครับปีศาจมนต์ดำคุณไสยทั้งปวงนะครับเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับทำให้พืชพันธุ์ที่เพาะปลูกนะครับมาบริบูรณ์ให้ผลดีนะครับเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ทำให้ผู้บูชามีสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรงนะครับค้ำชูดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำนะครับแม้ยามพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นอิทธิคุณของนะครับมีด วางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีท่านใดที่สนใจนะครับหมายเลขสามสิบเล่มนี้ถือว่าสวยงามเลยนะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับ ปีหกสี่นะครับถือว่าเป็นมีดนะครับวาระปกติวัดสร้างเองนะครับ ซึ่งนะครับเล่มนี้มีความพิเศษก็คือนะครับ เป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสร้างน้อยแล้วก็หายากมากนะครับ อของทุกปีเลยนะครับเพื่อนนะครับโดยเฉพาะปีที่มันลึกๆเลยนะครับ อย่างปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองพวกนี้ไม่ต้องไปหานะครับเพื่อน นะครับหายากมากนะครับค่านิยมของกระดูกจะแพงกว่าไม้นะครับเพื่อนนะครับเนื่องจากนะครับทุนที่ช่างตีมีดส่งวัดเนี่ยนะครับก็จะสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยจะค่านิยมปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นด้ามกระดูกฝักไม้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกแบบนี้นี่นะครับค่อนข้างที่จะนะครับแพงเลยนะครับเพื่อนนะครับหายากนะครับ ลายต่อแบบนี้ก็นะครับ เป็นลายต่อของ นะครับช่างธนชัยนะครับ ซึ่งนะครับ นี่เลยนะครับมีความงดงาม มากนะครับอลังการนะครับ นี่นะครับลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นี่มีราคาเสมอนะครับ เล่มนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับพัดร้อยนะครับที่ปลายมีดตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็น เล่มที่นะครับสวยงามนะครับคราบไขกระดูกก็ปกตินะครับแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ โดยรวมแล้วนะครับฟอร์มของมีดเล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ซึ่งนะครับราคาแบ่งปันนะครับเพื่อนใครที่สนใจนะครับมีดวาระปกติวัดสร้างเองนะครับ เล่มนี้ก็นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองออกปีหกสี่นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับครบหนึ่งร้อยปีนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอกอักขระเลขยันนะครับเป็น แบบยันครู ซึ่งก็นะครับถือว่าเป็น ลายที่ไม่ซ้ำใครนะครับเพื่อนนะครับ ต่อโค้ดนะครับปุญญกาโมนะครับแล้วก็โค้ดพบมนะครับ แล้วก็หมายเลขก็ อย่างเล่มนี้ก็นะครับหนึ่งแปดศูนย์แปดนะครับจำนวนการสร้างนะครับ ห้าพัน เล่มนะครับแต่ปัจจุบันนี่หายากมากแล้วนะครับไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับมีดฉลองวันเกิดหลวงพ่อนะครับครบอายุหนึ่งร้อยปีในปีหกสี่ นะครับนี่ครับรุ่นนี้เลยนะครับปลุกเสกเข้มขลังมากนะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสก นะครับ ช่วงที่โควิดนะครับวัดปิดนะครับหลวงพ่อท่านบอกว่านะครับเสก จนเต็มจนล้นแล้วนะครับเสกจนไม่เข้าแล้วนะครับเพื่อนนะครับรุ่นนี้แหละครับ ดังนั้นนี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดเลื่อนสรศักดิ์นะครับ ถือว่าเป็นนะครับมีดเลื่อนสรศักดิ์นะครับ รุ่นแรกนะครับ แล้วก็รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งนะครับตั้งแต่มีการสร้างมีดมานี่นะครับตั้งแต่อดีตนะครับจนปัจจุบันนี้หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะครับไม่เคยมีการจัดสร้างมีดเลื่อนสรศักดิ์เลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดนะครับวาระพิเศษวัดสร้างเองนะครับออกปีหกสี่ นะครับ ต่อโค้ดนะครับปุญญากาโมแล้วก็โค้ดพปมนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับ เล่มนี้ก็คือหมายเลขสามหกแปดนะครับเพื่อนนะครับการต่อกลายก็นะครับเป็นลายเสมาครึ่งใบนะครับ ยันตรีนะครับเป็นอักขระเลขยัน โบราณนะครับตามแบบฉบับของนะครับหลวงปู่เทศวัดสะทะเลนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเท่าที่เล่นหามาเนี่ยนะครับ ก็ ไม่เคยมีการตอกลายมีดแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครนะครับ เลื่อนธรรมศักดิ์เนี่ยนะครับต่อไปก็จะมีแต่คนหานะครับเพราะเป็นรุ่นที่นะครับไม่ซ้ำใครนะครับมีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ อนาคตรุ่นนี้ยังไงก็แรงแน่นอนนะครับจำนวนการสร้างนะครับห้านิ้วแบบนี้นี่สร้างเพียงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ มีดหอฉันปีห้าเก้านะครับอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ ซึ่งนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษนะครับรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนนะครับซึ่งนะครับเล่มนี้เป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณสิบสองนิ้วนะครับหรือหนึ่งฟุตพอดีนะครับเพื่อนนะครับถือว่าไม่ยาวมากนะครับเป็น ขนาดที่นะครับกำลัง จับกระชับมือเลยนะครับเจ็ดนิ้วเนี่ยนะครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นมีดในดวงใจของแอดมินเองเลยนะครับซึ่งนะครับเป็นรุ่นที่นะครับแอดมินนี่ชอบมากนะครับแล้วก็ อธิษฐานได้ด้วยนะครับเพื่อนอะไรที่ไม่เกินวาสนานะครับอะไรที่ไม่เกิน นะครับบุญวาสนาของเราเนี่ยนะครับลองอธิษฐานได้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเจรจาค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยอุปสรรคต่างๆที่นะครับชีวิตเราพบเจอนะครับ อยากจะทำให้ราบรื่นเนี่ยครับก็ลองอธิษฐานดูนะครับเพื่อนนะครับ เจ็ดนิ้วเนี่ยนะครับจะตอกลายน่องสิง นะครับ นี่เลยนะครับ คราบรอยต่างๆเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับสวยงามมากนะครับดูง่ายนะครับโค้ดเนี่ยนะครับจะตอกอยู่ที่นะครับด้ามมีดนะครับเพื่อนนะครับก็จะมีโค้ดแล้วก็ นะครับหมายเลขนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดพัดนะครับคำว่าพัดนะครับต่อลงไปที่ด้ามแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับเล่มนี้หมายเลขยี่สิบสี่นะครับสร้างเพียงสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับอุดมวลสารอยู่ที่กลั่นมีดตรงนี้แล้วก็ที่ด้ามมีดตรงนี้นะครับก็จะมีการนะครับ เทคล้ายเซรามิกคล้ายยางไม้นะครับเพื่อนนะครับเททับลงไปอีกทีนะครับ ก็จะนะครับ มีมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับถือว่าเป็นของดีของหายากณปัจจุบัน นะครับ ซึ่งนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ มีดดีๆนะครับซึ่ง สมัยนั้นนะครับปีห้าเก้าเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านยังไม่โด่งดังนะครับเจตนาการสร้างนะครับก็ดีนะครับ แล้วก็ นะครับ เขาเรียกว่านะครับมีการปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่มีใครไปกวนนะครับลูกศิษย์ลูกหายังไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับก็จะมีแต่ลูกศิษย์ลูกหา สายตรงก้นกุฏินะครับที่เคยใช้วัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อแล้วเกิดประสบการณ์ดีๆนะครับดังนั้นนี่จึงมีการ นะครับ จัดสร้างจัดทำนะครับช่วยกันหามวลสารนะครับในการจัดสร้างจัดทำนะครับเพื่อจะนะครับ นำ นะครับ สมทบทุนนะครับในการสร้างหอฉันหลังใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งหอฉันหลังเก่าเนี่ยก็ทรุดโทรมไปเยอะแล้วนะครับด้านและฝักทำจากไม้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับดังนั้นนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมีดเนี่ยถือว่าเป็นของมงคลทั้งสิ้นนะครับ มวลสารต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มองหาวัตถุมงคลมีดหมอนะครับที่เป็นตำนานนะครับมีพุทธคุณสูงครับสร้างน้อยหายากไว้นะครับบูชาก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดทรงปลาหมอนะครับรุ่นแรกนะครับออกปี หกหนึ่ง นะครับ ใบสแตนเลสนะครับขนาด สาม นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ หก นิ้วนะครับเพื่อนนะครับด้านและฝักทำจากไม้คูนตายพลาย นะครับรุ่นนี้ถือว่านะครับเป็นรุ่นแรกแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะครับ มีกล่องเดิมนะครับปลุกเสกนะครับ ไตรมาสปี หกหนึ่ง นะครับซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับมีการจองกัน ยาวนานมากนะครับ มีดก็นะครับได้รับการปลุกเสกนะครับแล้วก็ได้รับการนะครับ แจกจ่ายวัตถุมงคล ช่วงนะครับช่วงงานกฐินปี หกหนึ่ง นั่นเอง นะครับซึ่งก็นะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับก็คือจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับรายการนี้ครับใบสแตนเลสแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียง สิบสอง เล่มเท่านั้นนะครับเล่มนี้หมายเลขหกนะครับต่อโค้ดพัดนะครับ ที่สันมีดนะครับหมายเลขก็อยู่ที่สันมีดเช่นกันนะครับสร้างเพียง สิบสอง เล่มนะครับ ต่อโค้ดจระเข้นะครับทั้งหมด สี่ ตัวนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับอีกฝั่งนะครับตอกลายน่องสิงทรงเครื่องนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับเพื่อน นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับวัตถุมงคลที่สร้างน้อยหายาก นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับ ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ ให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน